Ja, aber trotzdem.
Probierst du mal.
Ich habe schon.
Das heißt ผัดถั่ว
Tour. Aber das hast du schon mal gekocht, oder?
<laughs> อืม Nicht sicher. วันนี้ทำผัดถั่วนะคะ เพราะว่ามีหมูเหลืออยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวมันเสียก็เลยผัด แล้วก็อันนี้ก็คือแช่แข็งไว้ตั้งแต่ที่ทำรอบที่แล้วนะ ก็เลยมาทอดกินให้มันหมดหมดไปนะ อร่อยมาก
Ja. Schmeckt sehr gut.
วันนี้เพิ่งจะได้กินข้าวกันนะ เมื่อเช้ากินข้าวเช้า เรียกว่าข้าวได้ไหมแบบขนมปังอะไรเงี้ยตอน10 โมงแล้วก็ตอนเที่ยงเที่ยงอบเค้กก็กินไปในถ้วยเล็กๆด้วยกันนะแบ่งกันก็เลยเพิ่งจะหิวก็เลยมาเริ่มกินตอนบ่าย 4นะ Hast du Hunger?
Ja.
<laughs> 16 Uhr.
Ja. <clears throat> So spät haben wir dann auch nicht gefrühstückt.
<laughs> นางอยู่บ้านนางกินข้าวเป็นเวลามาก6 โมงเช้าเที่ยงแล้วก็6 โมงเย็นนะมาอยู่กับเราต้องอดทนนะ ได้กินเมื่อเราหิวเท่านั้น
Mm.
Immer noch gut oder nicht so gut?
Ja. Perfekt.
Super gut.
Mhm.
Ich habe schon lange gekocht, aber ohne Deckel vielleicht.
Mhm, ja. Obwohl in der Kombination finde ich das ganz gut, wenn das so ein bisschen härter ist.
Ja?
Ja.
Dann bist du schon richtig Thai. Ich denke, erst einmal hast du Beschwerden, das ist immer noch so hart, oder?
Kannst dich nicht entscheiden?
Hm?
Kannst du dich nicht entscheiden?
Was?
Welche Frühlingsrolle?
Ja. <laughs> ผู้ชายชวนออกไปเดินเล่นนะเมื่อกี้ออกไปได้ ยังไม่พ้นปากซอยบ้านเลยแล้วก็ฝนตก แล้วก็ดูว่าอีก1 ชั่วโมงถึงจะตกก็เลยเดินออกไปอีก พอยิ่งเดินออกไปมันก็ตกหนักขึ้นหนักขึ้นก็เลยเดินวนกลับมาที่เก่า แล้วก็ขับรถไปซื้อของนะทีแรกตั้งใจว่าจะเดินไปซื้อของอะไรเงี้ยแต่คือผู้ชายยังอยากออกกำลังกาย คนเยอรมันมันชอบเดิน ก็เลยเดินกันไป แล้วก็ฝนตกก็เลยเดินกลับมาอีก
Das Wetter hat uns die Entscheidung dann abgenommen, ja.
อืม นี่ผักชีที่มิกกี้ปลูกเองนะหอมดีนะ เม็ดพันธุ์ที่นี่ใช้ได้เลยเม็ดพันธุ์ซื้อที่นี่น่าจะ1 หรือ 2 ยูโรนี่แหละ แล้วก็ไปปลูกมันก็ ขึ้นแต่ไม่ถึงกับขึ้นดีไม่ได้ขึ้นทุกเม็ดอะแต่ก็ถือว่าใช้ได้กินอะไรก็คือเหมือนที่ไทยเลย เก่งมาก
Mm. Da freue ich mich aber.
เก่งมากมิกกี้
Cheers.
Cheers แต่สุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก่งมาก
Mm.
ก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปกินต่อก่อนแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.